อ้าว เล่าต่อไปสิคะ
เมื่อกี้นี่ถึงไหนแล้วล่ะ
อืมถึงตอนที่คุณลำดวนท้อง
ทีแรกผมไม่รู้หรอกว่าลำดวนท้อง ไม่เคยคิดเคยฝันว่าผมจะเป็นพ่อคน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด ความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก มันเหมือนความฝัน
เป็นอะไรไปเหรอคะเริง ถึงได้นั่งยิ้มอยู่คนเดียว
<laughs> ผมกำลังจะมีลูก <laughs> ผมกำลังจะมีลูก แน่ใจเหรอจ้าลำดวน
แน่ใจค่ะ ถ้าไม่เชื่อหมอแล้วจะให้เชื่อใครอ่ะ ฉันเพิ่งกลับมาจากหาหมอค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายดี
บ้า ใครจะไปรู้ได้ ยังอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะคลอด
<laughs> นั่นน่ะสิ แต่ตอนที่เธอคลอดลูกเราต้องฉลอง เราต้องฉลองใหญ่ <laughs> วินาทีแรกที่ลูกเราเกิด
แต่ถ้าตอนนั้นคุณทำงานอยู่ที่เรือขุดล่ะคะ
เธอก็ต้องบอกให้ผมรู้ ผมจะได้รีบกลับมาฉลอง
จะให้บอกยังไง จะให้ฉันตะโกนจากที่นี่ไปที่เรืออย่างนั้นเหรอคะ
เธอส่งสัญญาณไปให้ผมสิ
<laughs> ส่งสัญญาณยังไงคะ
อ่ะตามผมมา
อะไรเหรอคะ
อืม